ครับเทศบาลตำบลสูงเนินก็จัดเป็นสภาเป็นที่ไหลกระทงนะครับ ไม่ต้องลงน้ำเป็นอันตรายนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไหลความทุกข์ความโศกความโรคความภัย นะครับกำลังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปครับเดี๋ยวน้ำดันมันก็ไปเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดันเรื่อยๆ ครับ ลูกๆจากโรงเรียนประชารัฐสามัคคีวันนี้แสดงอะไรลูก ลำไทยเนาะมาติดตามรับชมนะครับ ที่งานลอยกระทงเทศบาล ครับ ประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ วันนี้คัดกรองมาจากไหนครับ
มาจากโรงพยาบาลสูงเนินค่ะ
โรง โรงพยาบาลสูงเนิน แล้วก็อสม หมู่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเทศบาลใช่ไหมครับ มาในงาน สำคัญ
ค่ะ
สำคัญเลยใส่ หน้ากากเนาะ
ค่ะ
เพื่อป้องกัน เราจะมีหน่วยคัดกรองอยู่อยู่กี่จุดครับ สี่จุดเนาะครับไปดูบรรยากาศนะครับ การไม่ต้องนะครับเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ กับประเพณีลอยกระทง สืบสานงานประเพณีอันนี้สูงเนินบ้านฉันครับ นอกจากจะลอยกระทงแล้วก็ยังปล่อยปลาอยู่ครับนะ ปล่อยปลาลงกับสายน้ำนะครับ แล้วปลาก็โอ้ปลากินกระทงด้วย โอ้ปลาเยอะมากนะครับ กระทงไหนเป็นกระทง
กระทงขนมปัง
ขนมปัง วันนี้พาใครมาลอยกระทงครับ
พาลูกสาวหลาน
ลูกสาว
จ้า
ตอนนี้ไปเปิดร้านอาหารเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เออโฆษณาด้วยนะ เออ
<laughs>
ลีโอ
ขายอะไรครับ
ขายหมูกระทะ
อ๋อครับ
แล้วก็ข้าวมันไก่ตรงนี้
ครับผม
เนี่ย
ดูบรรยากาศลอยกระทงไหลนะครับลอยกระทงไหล
เออป้าป้า
เอา
But why he like this?
สูงเนินบ้านฉันครับ ดูกระทงไหลนะครับ ไหลประชมลงมาเลยครับ
I love
รอๆหน่อยสิทำมือด้วยทำมือด้วยนิกกี้ทำมือด้วย ทำมือด้วยครับ
ลอยกระทงยังครับ
ลอยกระทงหรือยังบอกสิ
ยัง
ลอยกระทงแล้วครับ ยัง
แล้วครับ
ลอยกระทงแล้วครับ
เออ
โอ้หล่อมากเลยครับ
เออ
ยัง
อะไรนะทอมมี่อะไรทอมมี่ข้าวมันไก่บอกอาเหมียวสิ
ทำให้ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่สี่แยก เมงเหลียง
สามแยกสามแยก
สามแยกเมงเหลียง
ใช่
Mommy, what that one is it?
ตำบลสูงเนินคุณยายมาลอยกระทงอธิษฐานนะครับ ขอเข้ามาพ่อแม่ของข้าความทุกข์ความโศกความโรคความภัยนะครับ หายไปกับสายน้ำ ปลาเยอะมากครับตรงนี้ กระทง ถ้าก็เป็นกระทงธรรมชาติปลาก็กินนะครับนะนมหนมปัง ปลาครับตอนนี้ตอนนี้เอาขนมปังมาให้อาหารปลาแล้วครับนะ ปลาเยอะมากครับ